นิววงศกรโพสต์ภาพแคปชั่นนี้ทำนาวลั่นอย่าคิดจะสู้ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและแฟนคลับลุ้นแต่งมาตลอดอย่างพระเอกหนุ่มนิววงศกรปรมัตถากรกับนางเอกสาวนาวทิสานาฏสอนศึกซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่จะคบหาดูใจกันมานานมีโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่กันให้แฟนคลับได้ชมผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งแต่เขาก็เคยเผยว่ายังไม่คิดแต่ง ซึ่งในวันนี้เราขอพาทุกคนไปส่องภาพของหนุ่มนิวกันค่ะจากที่ทั้งคู่ควงแขนพักผ่อนหย่อนใจกันนิวก็ได้ถอดเสื้อโชว์กล้ามท้องขาวพร้อมระบุแคปชั่นว่าจะปีนต้นไม้แบบคุณเขาก็ไม่กล้ายืนถ่ายหน้าบ้านเอาละกันทางด้านสาวนาวจึงเข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่ามาสู้ฉัน ซึ่งหนุ่มนิวบอกเลยว่ายอมบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เขาเป๊ะจริงทั้งหน้าตาและรูปร่างซึ่งหุ่นเป๊ะแบบนี้ก็เป็นผลมาจากที่พากันออกกำลังกายฟิตหุ่นนั่นเองจ้า